เป็นวันมารับแว่นตานะคะ ร้านอยู่ด้านล่างนี้เลย ร้านเขา หมวยได้แว่นมาแล้วนะคะ มารับแว่น แว่นอันนี้จะเปลี่ยนสีนะ ถ้าเราถูกแสงแบบนี้นะคะ เขาจะปรับสีให้เนาะ โอเคเลยนะทุกคน อ่านชัดมองชัด สวยไหมคะ เข้ากับหน้าไหม
Om 800 meter, kör i vilken fil som helst och ta påfart väg 4 mot Nation Nation.
Ligger precis den här filen och så köra in i andra rakt fram så här.
Kör i vilken fil som helst och ta påfart väg 4.
ตอนนี้เรามาถึงที่โลตัสนครปฐมนะคะ เราจะไปดูหม้อหุงข้าวค่ะทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะมีขายไหมคะที่นี่เนาะ จอดรถไว้ตรงนู้น โลตัสนครปฐมหมวยก็กับแชนก็ยังไม่เคยมาสักทีนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรามาที่นี่นะหมวยก็ไม่รู้ว่าเขามีหม้อหุงข้าวขายไหมนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีหรือไม่มีเนาะนครปฐมมี โรงหนังด้วยนะคะ ไม่เคยมาเลยอะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกับบิ๊กซีเลยเนาะหมายว่านะ มีทุกอย่างอะชั้นเนี้ย มีร้านทองก็ยังมีเลยค่ะทุกคน ร้านทองเยาวราชอยู่ที่ตลาดดอนตูมนะคะ มันจะมีสองฝั่งนะคะตลาด แต่ตอนนี้หมวยมาตลาดฝั่งซ้ายนะ เพราะบ้านเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งตลาดฝั่งเดียวกันกับวัดสามงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขามีอะไรขายมั่งนะคะ อันนี้จะเป็นตลาดตอนช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีตรงนู้นเป็นน้ำเต้าหู้แล้วก็ไก่ทอดเนาะ บาร์บีคิวอยู่ตรงนู้นก็มี ปลาย่าง หมูย่าง ไปดูฝั่งนู้นมั่งว่ามีอะไรบ้าง นั่นหมูปิ้งหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าวเหรอ บาร์บีคิวฮะเหรอ บาร์บีคิวสเต็ก อ๋อ Det är หมูปิ้งนะเดววะ Jag vet inte. Här då. ซีฟู้ดยำนะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นยำขนมจีน ปลาหมึก Vill du kolla mer först innan du köper? Ja, eller du som är lång. Ja. Ja, idag har de fisk. Oj, vad är det där för någonting då? Friterad kyckling eller? ข้าวมันไก่ och grejer där borta. Vad är det här då? Mycket mat här. อาหารเยอะมากเลย ทอดมันปลากราย โอ้โห Sate där borta, men det vill inte äta idag. Men Allting ser gott ut här. Så vill du gå och kolla korven då eller? Åh gud här då. Så. Fisken den här sidan ser mycket fräschare ut än andra. Nygrillad allting. ปลาย่างร้านนี้อร่อยมาก ปลาเมี่ยงปลา Här va? ฉันจะมาซื้อลูกชิ้น Vilken vill du ha? Den här? Hur mycket många vill du ha då? Ta tre sån. Sån. สามไม้ค่ะ Vill inte ha annat då? Inget mer annat?
Där är köttbullar längst bort där.
อ๋อ อันนี้คืออะไรคะ
หมูธรรมดา
อันนี้ล่ะคะ
เอ็นหมู
เอ็นหมู อ๋อ อันนั้นเนื้อเอ็น
ใช่ค่ะ
Det är griskött det här då. ค่ะ Vanligt griskött. อ๋อ อ่อนคนนะ เอ็น
Ja.
อ๋อ